หนาว
พี่บีบี ระวังมันได้นะ น้ำบูฮาวายค่ะ
โอ้หลายสีเว้ย นะ โอ้หนาวอีหลีนะครับอยู่ด้านในนี่ที่ หิมะเมืองหิมะพัทยาหรือว่าหรือว่าเดอะฟอร์สนี่อย่างนี้แหละ <laughs> โอ้เขามาโอ้ บ่ไหวหนาวมือมือนี่แข็งแล้วนะครับแข็ง
โอ้เย็นปาก
กินน้ำเย็นน้ำในน้ำแข็ง
มีที่เป่าน้ำแข็งด้วย
โอ้ จะนี่น้ำอะไรนะ
น้ำโค้ก น้ำโค้ก
พูดชัดๆสิ
น้ำโค้ก น้ำบูฮาวายค่ะ
บูฮาวายว้าเถอะวะไม่ได้กินน้ำในเมืองหิมะเถอะวะ โอ้หนาวหนาวหนาว โอ้ยมือแข็งนะครับมือ บ่ไหวอร่อยไหม อร่อยไหม หนาวไหมเนี่ย
หนาว
มากไหม มันหนาวยี่ดีเลย
มีที่โยนแก้วตรงนู้น
ฮะ
มีที่โยนแก้วเยอะด้วย
โอ้โห โอ้
ว้ายมือฉัน มือแดงอ่ะ
ฮะ
แดง
มือแดง โอ้บนหนาว นะไปตรงไหนอีกตรงนู้นปะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อย่าไปเลียอย่างนั้นรถตุ๊กตุ๊ก เออขับเลยเออ เออ
โอ้ ถ่ายรูปด้วย พี่บีบี ระวังมันได้นะ น่าอยากไปแล้วนี่มาตึง
ตีด ตรงนู้นมันมีหิมะ
หิมะ
เออมีหิมะ ไปกลับไป หนาวเปล่า
หนาวมากเลย
ดึงขึ้นไป เออเออนั่นแหละเออ โอ้ มากหลายเพิ่น โอ้ หนาวอีหลีนะครับ พวกแม่นหนาวเล่นๆโอ้ล่ะบีบีกับบีน่าที่ลงมาแล้ว
ป๊าป๊ามาหนูจะได้หัวขาว
นี่ <laughs> หน้ามาเอาหิมะแล้ว <laughs> นี่โอ้ โอ้ โอ้
ป๊าป๊าดูหนูเลย โอ้ยน่าขอเล่นอีก
โอ้หนาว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 
ขอเล่นอีก
เอาเอาไปไปเล่นอีกเหรอเล่นอีกเหรออ่ะไปไป ไปเล่นอีก <laughs> ตูด โอ้เพิ่นมักหลายเพิ่นม่วนหลายปีหน้า <laughs> หน้าหันหน้ามาเออ โอเค โอ้ สวยงามนะครับ หนาว ไม่ไหวแล้วเหรอ ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ทางทางไหนทางไหน ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้หาทางออก